สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
พี่
ฮะ
เราปลูกข้าวพันธุ์นี้มาสองสามรอบแล้ว ปลูกก็ยากไม่ทนโรคกินก็ไม่อร่อย ผลผลิตก็ได้น้อยเนี่ย
แล้วมันจะมีพันธุ์ข้าวอะไรที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย
ลองข้าวพันธุ์นี้ดูสิคะ ข้าวกอขอสี่สิบสาม
ข้าวกอขอสี่สิบสาม
ปลูกง่าย อายุเก็บเกี่ยวสั้นเพียง เก้าสิบห้า วัน ต้านทานโรคใบไหม้และปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ข้าวสุก นุ่มเหนียว มีกลิ่นหอมอร่อย
ว้าว อ้าว แล้วอย่างนี้เราจะหาเมล็ดพันธุ์ได้จากที่ไหนอ่ะ
สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวกขอสี่สิบสาม ติดต่อได้ที่กรมการข้าว
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามการทำงานของกรมพัฒนาที่ดินนะคะนอกจากจะดูแลในเรื่องของดินแล้วเนี่ยเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็ที่สำคัญโครงการดีๆโครงการต่างๆเพื่อพี่น้องเกษตรกรก็ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืนรวมไปถึงเป็นการสร้างรายได้ด้วยติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ริเริ่มโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า บรรเทาปัญหาการว่างงาน ลดปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงานภาคการเกษตรกรรมไปสู่ภาคอื่นๆ และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในท้องถิ่น ให้มีความมั่นคงในการเป็นแหล่งผลิตอาหารมีทางเลือก มีอาหาร มีอาชีพ มีความอุดมสมบูรณ์ โดยมีการบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หนึ่งในนั้นคือกรมพัฒนาที่ดิน ที่มาดูแลเกษตรกร ในการขุดสระเก็บไว้สำหรับใช้เพื่อการเกษตร และการปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อให้พื้นที่มีความเหมาะสม
ครับในจังหวัดราชบุรีนะครับที่มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยทั้งหมดรอบแรกนะครับห้าสิบเก้าราย โดยมีที่อำเภอเมืองนะครับยี่สิบห้ารายอำเภอบ้านโป่งสิบเอ็ดราย อำเภอโพธาราม สิบเก้า ราย แล้วก็อำเภอสวนผึ้งสองราย อำเภอปากท่ออีกสองรายครับ ทั้งหมด ห้าสิบเก้า ราย ในในโครงการนี้นะครับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายภารกิจให้กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยมีด้วยกันสองภารกิจ คือภารกิจแรกในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างการผลิต โดยการขุดสระน้ำนะครับขุดสระน้ำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยก็จะมีสระน้ำอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของของพื้นที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ภารกิจที่สองก็คือในเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับ เพราะว่า ดินสระที่ขุดขึ้นมาเนี่ยบางครั้งดินบนดินล่างผสมกันเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ก็จะน้อยลง ก็มอบหมายให้กระทรวงกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย ทำการปรับปรุงบำรุงดินให้เหมาะกับการปลูกพืช ของเกษตรกรครับ ข้าวนะฮะอาจจะกรมการข้าวเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วย
ดินชั้นบนเนี่ยจะเป็นดินร่วนปนดินร่วนปนทรายนะคะ แต่เมื่อขุดลึกลงไปต่ำกว่า ห้าสิบ เซนนะคะ ก็จะพบชั้นของ หินดาน หินลูกรังพวกนี้ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ เดิมเกษตรกรทำนาจะใช้หน้าดินแค่ประมาณไม่เกิน ห้าสิบ เซน ซึ่งก็จะไม่มีปัญหากับการปลูกข้าวนะคะ แต่เมื่อปรับเปลี่ยนมาเป็นปลูกไม้ผล ซึ่งรากมันจะลึกขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการปรับปรุงดินเพิ่มขึ้นค่ะ หลังจากที่ขุดสระเสร็จแล้วนะคะ ดินส่วนหนึ่งที่อยู่บริเวณรอบสระเนี่ยค่ะ เราก็จะให้เกษตรกรปลูกไม้ผลเนาะ เราก็จะแนะนำเกษตรกรก่อนที่จะปลูกก็ควรจะเก็บตัวอย่างดินมาตรวจก่อนนะคะ เพื่อเพื่อทราบความอุดมสมบูรณ์ของดินนะคะ ดินที่นี่โครงสร้างของดินเนาะ เราสังเกตเห็นว่าดินที่เนี่ยจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นหินเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างทางการกายภาพของดินนะคะ โดยการใช้พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพของดินก่อนนะคะ ส่วนในดินนานะคะเราก็ มีเมล็ดพันธุ์ปอเทืองนะคะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยหว่านในช่วงที่มันออกดอกแล้วก็ให้ไถกบเป็นการปรับปรุงดินนะคะเป็นปุ๋ยพืชสดเพื่อปรับปรุงดินค่ะ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักหรือว่าน้ำหมักชีวภาพพวกนี้ค่ะ จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนในการผลิตนะคะ เป็นการ ทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ของจังหวัดราชบุรีเนี่ยเราดำเนินการขุดสระให้กับเกษตรกรก็ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับ สำหรับสระของคุณประสิทธิ์ตรงนี้นะฮะเราขุดมาน่าจะประมาณ กลางกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากขุดสระเสร็จตรงนี้เราก็ เตรียมที่จะปรับปรุงดิน ตรงนี้เพื่อจะปลูกพืชผักต่างๆนะปลูกไม้ป่าพืช นาข้าวพวกนี้ซึ่งทางพัฒนาที่ดินเนี่ยมี ปัจจัยหลายๆตัวที่จะมาช่วย ในการปรับปรุงตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น มูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นขุยมะพร้าว เป็นการปรุงดินแล้วก็ในเรื่องของปุ๋ยหมักนะ ปอเทืองสำหรับ ปรับปรุงดินในพื้นที่นาข้าวตรงนี้ครับ
เราอยากรู้ว่าการที่เราทำตรงนี้ จะได้ผลประโยชน์หรือ จะ ให้ความยั่งยืน ของตัวเรามากน้อยขนาดไหน ที่ตรงนี้มี สามไร่สองงาน แบ่งเป็น ปลูกบ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ บ่อสามสิบ พืช สวน แล้วก็นาอีกอย่างละสามสิบ สนับสนุนการขุดบ่อ แล้วก็ ต้นไม้ เอามาปลูกให้เรา ก็สอนให้เราทำ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพ ก็คืออย่างน้ำหมักก็ มีปุ๋ย เออพอดอ กับ พวกน้ำผลไม้ ให้เรา แล้วก็ ผสมพวกกากน้ำตาลพวกอะไรเนี่ยใช้ประโยชน์ก็คือใส่ให้พืชเรา งอกงามเจริญ
เมื่อสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในท้องถิ่น ให้มีความมั่นคงในการเป็นแหล่งผลิตอาหารแล้ว ความสุขตามวิถีชีวิตพอเพียงก็จะเกิดขึ้นกับชุมชน ซึ่งเป็นศาสตร์ที่เป็นทางรอดของเกษตรกรไทย เพื่อมุ่งสู่ระบบเกษตรกรรมยั่งยืน โดยโครงการนี้นอกจากจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะสั้นแล้ว ยังช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจไทยในระยะยาว เกษตรกรสามารถเลี้ยงตนเอง และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อย่างพอเพียงและยั่งยืน เรื่องราวที่น่าสนใจไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงหน้าพาไปดูความสำเร็จของการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่กันบ้างนะคะจะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้นสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามชมค่ะ
ค่ะ